เอาใครจะ
อ่ะแล้ว
มาดูพระใหญ่กันครับ
มาดูพระใหญ่
พูดจริง
มาดูพระใหญ่กันใช่ไหม อันนี้ก็คือแผนที่ค่ะ แผนที่การท่องเที่ยวแห่งเมืองพัทยา หรือว่าเขาพระตำหนักนั่นเองเนาะ โอเค โอเคจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ามื้อนี้พาลูกพาเต่ามาทำบุญ ไปดูเขาพระใหญ่กันไป เดินไป เดิน เดินนำหน้า เดินไปสิ เออ ว่าเดี๋ยวขากล่องมาพุ่น พาไป ชมไปทำบุญเนาะจ้าเนาะเขาพระใหญ่โอ้ยลืมเอาขากล่องออกมา จะไปเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อนี่บ่ได้เฮ็ดหยัง วุ่นวายอยู่พอปานนั้นเสื้อสิออก ไปนู่นมานี่ได้เนาะจ้าเนาะ จะพาไปดูเขาพระใหญ่พามาทำบุญนะจ๊ะเนาะพาลูกพาเต่ามาทำบุญ ฮะ
ไหนๆก็จะถ่ายอยู่แล้วนะ
ก็จะถ่ายแล้วไงเดี๋ยวไปให้พี่เขาถ่ายให้ นี่แอบถ่ายเธอแอบถ่ายใช่ไหมพูด <laughs> จะอยากถ่ายครอบครัวจ้ะ
ครอบครัวได้นะ
ถ้าถ้าขี้เหร่เธออยาวฉันลงมานะ <laughs>
ครับ โอเคหนึ่งสอง
ค่ะกดเลย ทำให้เรียบร้อยเลย
กดตรงนั้นเราหยุดตรงนั้นนะ
นั่นแหละค่ะ วันนี้พามาเที่ยวเขาพระใหญ่นะจ๊ะเด้อปุ่น ไปจ้ะขึ้นไป
So, yeah, step, shoot on, step on this, okay?
แดดฮ้อนหอนจ้ะอันนี้เขาพระใหญ่ เมืองพัทยาได้จ้ะเด้อ เมืองพัทยา อืม
มันไม่เมื่อยเลย
ดูพระ
เดี๋ยวควักแว่นมาเลยเขาจะตกใจ
อ้าวอย่าเลย
พระยศปีหนึ่งเจ็ดเลย
เอาลูกล่วง
มาปีหนึ่งเจ็ด พิธี
อะไรสามสิบสามนิด ไปดูตรงไหนสามสิบสามอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดูตรงไหน ไหนตรงไหน สามสิบเก้าเลยนะดูข้างล่างมันละนั่นละไม่ใช่ข้างบน อุณหภูมิที่รู้สึกเนี่ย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 ข้างล่าง สามสิบเก้า
เตอร์ร้อนไหมลูก เอาพัดลมกับแม่ยายไหมไม่เป็นไร เราหมดเลย
นี่คือเขาพระใหญ่พัทยานะคะ เขาพระใหญ่พัทยาจ้ะ
มามา ไหว้พระตรงนี้กันก่อน
อืม นี่วันพฤหัสบดีนะจ๊ะพระประจำวันเกิด อันอันองค์นี้พระประจำวันเกิดวันศุกร์จ้า วันศุกร์เด้อจ้ะเด้อ นี่พระประจำวันเกิดวันพุธค่ะ วันพุธ อันนี้ พุธกลางคืนค่ะ พระฤาษี พระธุดงค์
Smoke doesn't help either.
วันอังคารนะจ๊ะนี่คือวันอังคาร วันอังคาร นี่คือวันจันทร์ นี่คือของจอยจ้ะวันจันทร์ พุ่น พากันนั่งอยู่พุ่นบัดนี้
แกมีไม่นานเนี่ย
ไหนอ่ะ
นู่นเลยยืนคู่อยู่
อ๋อ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ นี่คือรอยพระพุทธบาทนะจ๊ะเนี่ย นี่คือรอยพระพุทธบาท จบจบข่าวเขาพระตำหนักไป อันนี้คือทริปการชมเขาพระใหญ่เด้อจ้ะได้อมื้อนี้เด้อ ความจำเต็มค่าลบรูปภาพอยู่จ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อมาชมเขาพระใหญ่กับ Enjoy Lifestyle in Denmark กับครอบครัวน้อยๆของ Enjoy เด้อจ้ะเด้อ
แม่วันอะไรแม่เกิดวันอะไร
วันจันทร์ค่ะ นู่น
วันอังคาร
ท่านนู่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 น
ยืน
ยืนสง่าอยู่นู่น
ก็นอนอยู่นั่นนะ
อืมนี่ก็นอนอยู่นั่นนะ ชานนท์ก็อยู่นู่น
บาปละบาปละ
ชานนท์ก็นู่นน่ะ น่ะกำลังตัวหน้าชานนท์นั่นน่ะ
กัปตันกัปตันอยู่ไหนนี่กัปตันอยู่นี่ นี่
พุธกลางคืน อะไร อะไรหายอะบางอยู่นู่นไงเขียวๆนู่นนู่น เดินตรงไปน่ะใช่ไหมน่ะ ฮะ ก็นั่นเขียวๆวางอยู่ตัวหน้านู่นไง
นั่นไงนอนไอ้ไหมน่ะสีฟ้า
เออ ซ้ายมือใช่ปะ เออ
ของก็
ขวามือ
ของเล่น
เฮ้ย ยิ่งร้อนแดดยิ่งจะมาห่วงของเล่นอีกที่มันปาบเลย
นี่กับตันวันพุธกลางคืน
กับ
นี่เขาก็พูดกลางคืน
อ้าวมีน้ำถึงไม่ถูกกัน <laughs> เอาจริงดิ พวกเกิดวันเดียวกันน่ะกลางคืนไม่มาถูกกัน สวยงามนะจ๊ะเนาะฝรั่งก็เต็มเลยนะจ๊ะเพิ่นเพิ่นตั้งกล้องภาพถ่ายรูปเพิ่นพุ่นพุ่นนะ สวยงามจะสวยงาม
โอเค
ยอดตู่ทำบุญ โอ้ร้อน <laughs> ร้อนร้อนร้อน
มันลวกมันลวก หยอดให้หมดเด้อ
ต้นเงินจะต้นเงิน
ร้อนด้วย
ปีห่างกันหกปี
สองพันสองนะ
นี่ก็คือวัน เสาร์ตอนเย็นเอ้ยตอนกลางวันค่ะเสาร์กลางวัน
แปลว่าอะไรวะ นั่นแหละมันแปลว่าอะไร
พระพุทธโสธร พระพุทธ
ไอ้ไม่ดีจะได้
พระพุทธชินราชข้างในค่ะ ไปหอด ลงไปแล้วจ้ะ ไปเดินลงเดินลงค่ะเดินลง
ลื่นนะซัน
ไม่เอา
ขยันขยันขึ้นขยัน แล้วมันขยันขึ้นขยันลง
เออ <coughs> พละกำลังมากมาย
เฮ้ย
ให้เพิ่นถ่ายรูปให้เดี๋ยวลงไปเอารูปถ่ายจ้ะ รูปถ่ายครอบครัว เสียดายอาทิตย์เราบ่ได้มาถ่ายนำ ปีหน้าฟ้าใหม่จึงพาเรามาถ่ายนำนะจ๊ะเนาะ